รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจ ในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางช่อง 5 HD แห่งนี้ค่ะ แขกรับเชิญในวันนี้เป็นเยาวชนคนเก่งอายุ 18 ปีอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เธอชอบการแสดง เธอชอบทำกิจกรรม เก็บเกี่ยวประสบการณ์หลากหลายมาตั้งแต่ยังเล็กเลยนะคะ แล้วก็ยังมีจิตอาสาทำในสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่กล้าทำ นั่นก็คือการเป็นอาสากู้ภัยทำหน้าที่แต่งหน้าผู้เสียชีวิตค่ะ ขอเชิญพบกับน้องการวรีสังอิน หรือน้องปามี่ นักเรียนชั้นม.6 โรงเรียนนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์และเป็นอาสากู้ภัยสยามรวมใจปู่อินที่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วยค่ะ
น้องปามี่เป็นเด็กกิจกรรมนะ เท่าที่เห็นประวัติใช่ไหมคะ เล่าให้ฟังหน่อยว่าทำกิจกรรมอะไรมาบ้าง
ค่ะก็หนูจะทำทางด้านนาฏศิลป์ค่ะหลักๆเลย ใช่ค่ะแล้วก็มี เคยได้ไปประกวดค่ะ To be Number One Idol รุ่นที่ 10 ค่ะจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีค่ะซึ่งเป็นการประกวดแนวไอดอลค่ะเป็นเต้นเป็นร้องค่ะ แล้วก็มีประกวดเดินแบบเล็กๆน้อยๆค่ะ
เริ่มแสดงออก เริ่มขึ้นเวที เริ่มเป็น เด็กที่ทำกิจกรรมเนี่ย ตั้งแต่อยู่ชั้นไหน หรือว่าตั้งแต่อายุเท่าไหร่ตัวเองพอจำได้ไหม
จริงๆรู้จักกันกับคุณครูที่สอนนะคะตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะทีนี้แม่ก็เลยพามารู้จักกับคุณครูแบบจริงจังคือเข้าตอนป.3 ค่ะ8 ปีแล้วค่ะที่ได้ร่วมทำกิจกรรมทางด้านนาฏศิลป์ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วตอนที่ไปเข้าโครงการ To be Number One ได้ฝึกทักษะได้มีประสบการณ์อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ ทักษะหลักๆเลยนะคะทางด้าน To be Number One นะคะก็คือจะเป็นทางด้าน ร้องเพลงกับเต้นค่ะ
แล้วเวลาทำกิจกรรมแบ่งเวลากับการเรียนหนังสือยังไงคะน้องปามี่
ค่ะก็โดยหลักๆนะคะด้วยส่วนมากค่ะจะเป็นช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์ค่ะ ที่หนูได้ทำกิจกรรมค่ะอย่างเดินแบบเนี้ยก็จะเป็นช่วงเวลาว่างวันเสาร์วันอาทิตย์ช่วงเวลาเรียนปกติหนูก็ ปกติเลยค่ะถ้ามีงานที่แบบว่าคาบเกี่ยวกับเรื่องเรียนค่ะหนูก็ตกเย็นมาหนูก็จะมานั่งทบทวนบทเรียนเอาทีหลังค่ะ
แล้วถามหน่อย ผลการเรียนเป็นยังไง
ก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้ค่ะ
พอใช้นี่คือเกรดเท่าไรคะ
3.29ค่ะ
อ๋อก็ไม่ได้เกรดน้อยนี่นาทั้งๆที่ทำกิจกรรมก็เยอะด้วยก็ได้ตั้ง3กว่านะใช่ไหมคะ
ค่ะ
แปลว่าเป็นคนที่แบ่งเวลาบริหารจัดการได้ดีเรียนก็เรียนเล่นก็เล่นทำกิจกรรมอะไรแบบนี้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสายวิชาการเนี่ยชอบวิชาอะไรมากที่สุด
ถ้าเป็นทางด้านสายวิชาการหนูชอบภาษาไทยค่ะ
เออค่ะเพราะอะไรถึงชอบภาษาไทย
เพราะว่าหนึ่งเลยหนูแบบมันเป็นภาษาที่เราใช้กันทุกวันอยู่แล้วแล้วคราวนี้หนูอยากภาษาไทยคือ มันมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่น่าสนใจค่ะลึกๆเลยแบบว่าเขาเรียกอะไรนะการเรียน มันจะมี สระความสวยงามของตัวอักษรตัวรูปสะกดอะไรอย่างงี้ค่ะเยอะแยะหนูแบบรู้สึกชอบค่ะ
อื ม เห็นว่า ประกวดนางนพมาศด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะก็จริงๆแล้วทาง แม่ค่ะเอ๊ยหนูประกวดเกี่ยวกับสายเดินแบบอย่างงี้มาตั้งแต่ตอนอยู่ป.6 แล้วค่ะตั้งแต่ตอนอายุ12ขวบแล้วทีนี้ นางนพมาศค่ะเขาต้องใช้ เกณฑ์อายุประมาณ อายุ15ขวบค่ะแล้วทีนี้หนูก็เลยแบบอายุยังไม่ถึงแม่ก็ เล็งไว้แล้วว่าเฮ้ยอยากจะให้ประกวดอยากจะให้ประกวดนะเนี่ยเวทีบ้านเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบฝึกตัวเองมาตั้งแต่ตอนอายุ12 13 14จน15หนูอายุถึงหนูก็เลยประกวดแล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศมาค่ะ
โอ้เป็นนางนพมาศเวทีไหนคะ
เวทีของอำเภอนางรองค่ะ ตั้งแต่พอหนูอายุถึง15ปีปุ๊บหนูก็เริ่มลองประกวดเวทีของโรบินสันบุรีรัมย์ก่อนค่ะแล้วก็ประกวดของดูโฮมที่โคราชค่ะแล้วหนูก็ได้ ลองเหมือนลองเวทีอะค่ะแล้วหนูก็มาประกวดจริงจังของเวทีอำเภอตัวเองค่ะ
อืมแปลว่าได้นางนพมาศ3เวทีตั้งแต่อายุ15ปี16ปี17ปีซึ่งเวทีที่ใหญ่ที่สุดก็คือนางนพมาศอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์อย่างงั้นใช่ไหมคะได้รางวัลอะไรบ้าง
ก็จะมีการประกวดเดินแบบค่ะของพี่มาย Top Model ค่ะก็ปี2018ค่ะก็ได้รางวัลชนะเลิศเหมือนกันค่ะแล้วก็มีรางวัลชนะเลิศอีกหลายรายการเลยค่ะหนูก็จำไม่ได้แล้ว
เวลาที่เราเตรียมตัว ในการประกวดนางงามมันต้องเตรียมยังไงบ้าง
ในการประกวดนางงามนะคะอย่างแรกเลยค่ะเรื่องบุคลิกภาพค่ะเรื่องความแบบเดินให้มันตรงเดินให้มันดูสง่าดูสวยค่ะแล้วก็เรื่อง eye contact เรื่อง inner เวลาอยู่บนเวทีฉันต้องเป็นนางพญานะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมค่ะมันเป็นการเรียกความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยใช่ไหมแล้วก็ทำให้ดูสง่างามบนนั้น
ใช่ค่ะ
เลยได้รางวัลอ๋อเคล็ดลับมาอยู่ตรงนี้เองแล้วก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายอะไรต่างๆด้วยไหม
ใช่ค่ะต้องดูแลรักษาเรื่องหุ่นค่ะแต่ว่าหนูเมื่อก่อนเป็นคนที่กินแล้วไม่ค่อยที่จะอ้วนค่ะก็เลยกินปล่อยๆค่ะหลังๆมาก็เริ่มคุมแล้วค่ะ <chuckles> ไม่ไหวแล้ว
<chuckles> ไม่แล้วมีความรู้สึกไหมว่าเวลาที่เรายังเป็นเยาวชนเนี่ยแล้วก็เราต้องมาประกวดนางงามแล้วก็มันก็มีเรื่องในการดูแลรักษารูปร่างดูแลความสวยความงามดูแลผิวพรรณต้องหัดเดินหัดอะไรต่างๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันยุ่งยากสำหรับเราไหมเรารู้สึกว่าเราต้องเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไปไหมมันต้องแลกกับความทุ่มเทอะไรต่างๆมากไหมการประกวดนางงาม
ถ้ามันถามว่าต้องแลกไหมคือหนูเป็นความรู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วค่ะที่เราได้ทำได้แบบได้ตั้งแต่แบบฝึกฝนอดทนอะไรทุกอย่างมันคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ค่ะหนูเลยรู้สึกว่าหนูโอเคมากๆค่ะ
อืมคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้เนี่ยเล่าให้พี่หนิงกับท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่าเวลาที่เราชนะการประกวดเอาแค่นางงามเนี่ยนะชนะการประกวดนางงามเรารู้สึกอย่างไรและเราได้อะไรจากการ เก็บเกี่ยวประสบการณ์แบบนี้
ค่ะคืออย่างแรกที่หนูรู้สึกนะคะหนูรู้สึกว่าหนูภูมิใจมากค่ะที่หนูได้แบบ ได้มีโอกาสได้ลองประกวดค่ะแล้วก็
อืม
รู้สึก มันดีใจค่ะแล้วก็อยากขอบคุณพ่อกับแม่ค่ะที่คอยสนับสนุน
<chuckles> ก็คือได้ความดีใจได้ความภูมิใจนะแล้วก็เป็นประสบการณ์ในการที่ต้องไปพบปะผู้คนในการเตรียมตัวในการได้รับ คอมเมนต์ต่างๆในการได้รับคำแนะนำชี้แนะแนวทางอะไรต่างๆใช่ไหมคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเวทีของน้องปามี่
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อถึงประสบการณ์ของน้องปามี่ในการช่วยแต่งหน้าให้กับร่างไร้วิญญาณค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะเรายังคงอยู่กับน้องปามี่กานต์วรี สังข์อินทร์ซึ่งในช่วงนี้จะพามาฟังประสบการณ์ของเธอในการเป็นอาสากู้ภัย ประจำอยู่ที่หน่วยอาสากู้ภัยสยามรวมใจปู่อินจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ประสบการณ์ในการที่ได้ช่วยแต่งหน้าศพมาแล้วถึง 6 รายค่ะ
พี่หนิงได้เห็นจากเพจหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินจังหวัดบุรีรัมย์โพสต์ภาพแล้วก็ระบุข้อความว่าทีมนางฟ้าแต่งหน้าศพกู้ภัยสยามบุรีรัมย์สวยน่ารักจิตอาสาผู้อุทิศตนให้กับใบหน้าอันซีดเซียวของร่างไร้วิญญาณให้กลับมาดูสดใสเป็นครั้งสุดท้าย อีกหนึ่งจิตอาสาเยาวชนต้นแบบของดีเมืองนางรองที่น่ายกย่องและชื่นชม หนึ่งความภูมิใจจากโรงเรียนนางรอง สังกัดทีมนางฟ้าแต่งหน้าศพกู้ภัยสยามบุรีรัมย์ ขอกำลังใจจากแฟนเพจเพื่อส่งเสริมคนทำดีครับ นี่ก็คือที่มาที่โลกโซเชียลได้รู้จัก น้องปามี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมุมของการเป็นอาสากู้ภัยเยาวชน แถมยังแต่งหน้าศพแบบไม่กลัวด้วย เล่าให้ฟังหน่อย เอาเริ่มจากอย่างนี้ก่อน ไปเป็นอาสากู้ภัยได้ยังไงคะ
คือ อย่างแรกเลยนะคะ คือคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนพาไปเช่นเคยค่ะ อยากจริงๆอยากทำทางด้านนี้ค่ะ
<chuckles>
อยากทำเป็นอาสามาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วค่ะ แต่ว่าพอด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาค่ะ ทำให้ไม่สามารถไปแต่งหน้าของผู้เสียชีวิตได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาแบบ ติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอสถานการณ์คลี่คลายก็ได้มีโอกาสได้ทำตรงนี้ ค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นอาสากู้ภัยมานานหรือยัง
เป็นได้มาประมาณ 2-3 เดือนแล้วค่ะ
เป็นอาสากู้ภัยมาตั้งแต่หลังสถานการณ์โควิดคลี่คลายนี่เองใช่ไหมคะ แล้วการเป็นอาสากู้ภัยเนี่ยมันมีหลายหน้าที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เช่นออกไปเวลาที่ไปกับรถฉุกเฉินรถพยาบาลไปกู้ศพกู้ภัยหรือไปช่วยเวลาที่มีภัยพิบัติอะไรต่างๆ น้องปามี่ได้ทำในส่วนอื่นๆแบบนั้นด้วยไหมคะ
ได้ทำค่ะ อย่างช่วง 7 วันอันตรายของช่วงสถานการณ์ช่วงปีใหม่อะค่ะ หนูก็ได้ไปร่วมอยู่กับตรงจุดที่กู้ภัยอยู่ค่ะ แล้วก็มีเหตุก็มีเรื่อยๆเลยค่ะ ก็หนูก็ไม่อยากให้เป็น มีเหตุการณ์อย่างนั้นค่ะ แต่ว่าก็ด้วยสถานการณ์ที่มัน สถานการณ์รถมันคับขันเนาะ หนูก็ คอยดูแลค่ะ
ช่วงเทศกาลก็จะการจราจรหนาแน่นนิดนึงนะคะ ก็จะเกิดอุบัติเหตุกันได้ ไปอยู่ตรงนั้นทำอะไรบ้าง
ก็เล็กๆน้อยๆเลยค่ะ ก็คือช่วย เรื่องเก็บของที่กระจัดกระจาย ช่วยปฐมพยาบาลค่ะ แล้วก็ช่วยนำผู้บาดเจ็บเนี่ยส่งที่โรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ ทางพี่ๆกู้ภัยรุ่นพี่ๆต้องฝึกให้เราก่อนไหม
ฝึกค่ะ ฝึกก่อน
มีเด็กๆเหมือนปามี่กี่คนที่ทีมนี้
มีส่วนมากจะเป็นวัยหนูเยอะเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ว่าแต่จะมาจากต่าง
ค่ะ
อำเภอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็มารวมกัน
อ๋อค่ะ น่าสนใจมากแล้วก็น่าชื่นชมด้วย ทีนี้ ไปแต่งหน้าศพ ได้ยังไง การไปแต่งหน้าศพของน้องปามี่เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงคะ
หนูอะค่ะสมัคร พอหนูสมัครเป็นกู้ภัยใช่ไหมคะ แล้วหัวหน้าค่ะ ก็มีบอกว่ามีเคสเลย มีเคสตั้งแต่วันนั้นเลย หนูก็ลองไปแต่งเลยค่ะ หนู เตรียมใจ คือหนูเตรียมใจตั้งแต่ตอนที่ก่อนที่จะไปเป็นอาสาแล้วค่ะ ก็อย่างที่พ่อแม่เป็นคนพาไปค่ะ แล้วหนูก็เตรียมใจ เตรียมตัว แล้วก็เหมือนประมาณว่า หัวหน้าก็มีเคสมาหนูก็ เช็คว่าเขาเป็นอะไร เป็นโดนอะไรมาเป็นยังไงมีเชื้อไวรัสไหมอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็ถ้าไม่มีหนูก็ได้เตรียม ทางเครื่องสำอางค่ะของทาง มีมูลนิธิเขาจะมีไว้ให้ค่ะหนูก็จะใช้เครื่องสำอางของเขาแล้วก็ เตรียมตัวตัวเองให้พร้อมค่ะแล้วก็
อือฮึ
ไปถึงสถานที่ที่แต่ง
คือดูว่าปลอดภัยแล้วก็เป็นร่างของผู้เสียชีวิตที่ไม่ได้ติดเชื้ออะไรที่เราจะไปติด เราก็สามารถลงมือได้เลยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยไปเจอผู้เสียชีวิตครั้งแรกเนี่ยต่อหน้าต่อตาเนี่ย รู้สึกยังไงบ้าง กลัวไหม
หนู จริงๆถามว่าหนูกลัวไหมคือหนูตอบเลยนะหนูเป็นคนหนึ่งที่หนูก็กลัวผีค่ะแต่ว่าด้วยความที่ ญาติของผู้เสียชีวิตเขาอยู่กันเยอะแล้วก็ทางพี่ๆกู้ภัยก็อยู่กันเยอะค่ะเลยทำให้หนูแบบรู้สึกผ่อนคลายลงค่ะแล้วก็
อืม
หนูถ้าหนูกลัวหนูจะใช้วิธีโดยการที่ทำสมาธิค่ะแล้วก็มองหน้าของผู้เสียชีวิตเพราะว่าหนูจะต้อง
อืม
อยู่ใกล้ชิดกับเขาค่ะ ในการแต่งหน้า
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือลดความเครียดได้ด้วยการที่มีคนอยู่รอบๆใช่ไหมคะพี่ๆกู้ภัยก็อยู่ญาติๆเขาก็อยู่แล้วญาติเขาก็อยู่ในความโศกเศร้าจากการสูญเสียด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปแสดงอาการอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่เหมาะด้วยถูกต้องไหมคะเราเองก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด มีใครสอนมาก่อนไหมว่าเวลาการแต่งหน้าผู้เสียชีวิตหรือว่าแต่งหน้าศพอย่างเงี้ยนะมันต้องทำยังไงบ้าง
จริงๆโดยพื้นฐานค่ะหนูเป็นเด็กนาฏศิลป์ค่ะก็เลยจะมีความสามารถทางด้านการแต่งหน้าอยู่แล้วค่ะโดยการแต่งหน้าเนี่ยแม่ก็เป็นคนสอนหนูมาค่ะแล้วก็เป็นหนูก็ใช้ห
อืม <chuckles>
ลักการจำมาจากการแต่งหน้า ของตัวเองค่ะ เสร็จแล้วหนูก็ได้ลองไปลงมือลงให้กับร่างไร้วิญญาณค่ะอยากให้เขามีใบหน้าที่สดเหมือนคนที่มีชีวิตอยู่
อือฮึ อืม
นอนหลับไปเฉยๆค่ะ
อือฮึ เพราะฉะนั้นก็คือแต่งให้เขาเต็มที่เลยเขียนคิ้วทาอายแชโดว์ ปัดแก้มลงลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยเลยด้วยไหม
ใช่ เหมือนกันเหมือนกับแต่งหน้าคนเลยค่ะเหมือนทุกอย่างเลย
เออจัดเต็มให้สวยที่สุดเลยดังนั้นแปลว่าร่างแรกที่เราไปแต่งให้คือเป็นผู้หญิงหรือเปล่าคะใช่ไหม
เป็นผู้ชายค่ะ
อ๋อเป็นผู้ชายผู้ชายก็คือแต่งให้เขาเต็มที่เลย
ผู้ชายแต่ใช่ให้เขามีสีสันค่ะแต่งแบบเหมือนแต่งผู้ชายเนี่ยแหละค่ะให้เขาเพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาจะซีดเพราะว่าเขาจะไม่มี
อือฮึ
เลือดไปหล่อเลี้ยงใช่ไหมคะหนูก็จะแต่งให้เขามีดูแบบมีสีชมพูบนใบหน้ามีให้เขาแบบดูมีเลือดฝาดอะไรเงี้ยเหมือนคนนอนหลับเฉยๆค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นที่ปามี่เล่ามาเนี่ยนะที่ว่าแต่งหน้าแบบจัดเต็มนะเขียนคิ้วให้ด้วยทาอายแชโดว์ให้ด้วยทาแก้มให้ด้วยระบายสีสันให้เหมือนเป็นคนมีเลือดฝาดอยู่แล้วก็ปากเรื่อๆอะไรแบบเนี้ยนี่คือเป็นร่างของผู้ชาย ครั้งแรกที่เรา ปฏิบัติหน้าที่นี้แล้วก็เสร็จลง พี่ๆญาติๆเขาพูดอะไรกับเราไหม
ค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะที่หนูได้ลองแต่งคือทางหัวหน้าค่ะ พี่ดุ๊กค่ะ เขาบอกว่า หนูอะน่าหนูทึ่งหนูมากเพราะว่าหนูเป็นคนแรกเลยที่แบบว่า แต่งหน้าผู้เสียชีวิตครั้งแรกแล้วดูไม่กลัวดูนิ่งมาก ดูแบบดูเหมือนแต่งมานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ว
แล้วก็
ญาติๆเขาพูดอะไรไหม
ญาติๆก็พูดค่ะว่าโอ้เหมือนคนนอนรับเลยเนาะประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะค่ะก็แปลว่าเราก็สร้างความรู้สึกที่ดีขึ้น ให้กับบรรดาญาติๆด้วยเพราะถึงแม้ว่าจะรู้อยู่ว่าญาติของเขาจากไปแล้วแต่ว่าพอการแต่งหน้าขึ้นมามันก็ทำให้เขารู้สึกดีขึ้น
ใช่
ว่าโอ้เหมือนคนนอนหลับไปเลยนะมีสีสันอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะพอมีเสียงตอบรับแบบนี้จากร่างแรกที่เราไปแต่งหน้าให้เนี่ย
ใช่
ปามี่มีกำลังใจขึ้นไหมแล้วปามี่มีแนวทางที่เอาล่ะต่อไปฉันจะยึด หน้าที่นี้เลยต่อไปจะเป็นกู้ภัยที่ไปช่วยแต่งหน้าร่างไร้วิญญาณตลอดเลยคิดอย่างนั้นไหม
ค่ะหนูก็ถามว่าหนูก็ภูมิใจก็โอเคค่ะแล้วก็ถ้าจะให้หนูทำเรื่อยๆค่ะหนูก็ทำเรื่อยๆแน่นอนค่ะตอนที่หนูมีเวลาว่างแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทำค่ะเพราะว่าหนูอยากทำให้เขาแบบ ดูมีความสุขดูมีสีสันก่อนที่เขาจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วค่ะ ทำแน่นอน
ที่ผ่านมาน้องปามี่ได้แต่งหน้าให้กับร่างไร้วิญญาณแล้วกี่รายคะ
เป็นผู้ชาย4รายค่ะผู้หญิง2รายค่ะ
รวมเป็น6รายแล้ว
ใช่ค่ะ
ประสบการณ์แต่ละครั้งมันแตกต่างกันยังไงบ้างมีครั้งไหนที่เรารู้สึกว่ายากกว่าครั้งอื่นๆมีครั้งไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้โฮเราแต่งได้ดีกว่าครั้งอื่นๆหรือว่าเราตื่นเต้นมากกว่าครั้งอื่นๆมีอะไรที่อยากจะเล่าให้ฟังไหม
ค่ะก็จะมีเคส ของเป็นผู้ชายค่ะเป็นพี่ผู้ชายเขา ประสบอุบัติเหตุรถเก๋งชนท้ายรถพ่วงค่ะ รถจะเป็นรถอ้อยค่ะแล้วทีนี้ โดนทิ่มเข้าไปค่ะแล้วข้างในก็ เละหมดเลยค่ะข้างในตรงนี้ค่ะ ใช่ค่ะแล้วทีนี้หมอก็ได้ทำการเอาไปส่งโรงพยาบาลค่ะนำผู้เสียชีวิตไปส่งโรงพยาบาลก็ได้ทำการเย็บแผลเสร็จแล้วก็นำไปส่งที่บ้านแล้วหนูก็ไปแต่งหน้าให้เขาที่บ้านค่ะซึ่งตอนนั้นมันเป็นตอนประมาณ5 ทุ่มด้วยค่ะ เป็นบ้านแถวชนบทนะคะก็เลย มืดหนูก็ถามหนูว่าหนูกลัวไหมหนูก็แอบแอบหวั่นๆค่ะแต่หนูก็ตั้งสติแล้วหนูก็ไปแต่งให้พี่เขาแล้วทีเนี้ยค่ะความยากของเคสนี้นะคะก็คือ รอยเย็บค่ะอยู่เต็มใบหน้าเลยค่ะแล้วก็ด้วยความที่ว่าเขาเพิ่งเสียเลือดก็เลยยังไม่แข็งตัวค่ะแล้วแต่งไปก็เลือดก็ไหลไปค่ะ แล้วก็เป็นรอยแต่งยาก
อืม
แต่ก็ทำมาได้
อืมๆ
เนียนโอเคค่ะ
เก่งจังเลยน้องปามี่ อันนี้คือเป็นเคสที่เรารู้สึกว่าต้องใช้ความพยายามมากกว่าเคสอื่นใช่ไหมคะจากสภาพร่างของเขาจากสภาพแผลแล้วก็เลือดที่ยังไม่แห้งอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไม่มีเคสที่ยากเท่านี้แล้วใช่ไหมที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ยังไม่มีค่ะแต่ก็ไม่อยากให้มีด้วยค่ะสงสาร
อืม อืม อืมเรื่องของการ แต่งหน้าร่างไร้วิญญาณหรือที่เรียกกันว่าแต่งหน้าศพเนี่ยนะ มันสอนอะไรน้องปามี่บ้าง
คืออย่างแรกเลยค่ะรู้สึกว่ามันได้สอนเรื่องความกล้าค่ะ เรื่องความกล้าแล้วก็กล้าเผชิญกับความกลัวค่ะเพราะว่าหนูเมื่อก่อนอย่างที่บอกค่ะว่าหนูเป็นคนที่กลัวผีมากๆค่ะแต่พอได้ลอง ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะเลยทำให้ได้รู้ว่าสิ่งที่หนูกลัวเนี่ยมันไม่ใช่ ร่างของผู้เสียชีวิตค่ะแต่มันคือจินตนาการที่อยู่ในหัวของหนูค่ะ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องเล่าข่าวดีในช่วงสุดท้ายค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ในคืนนี้แล้วนะคะ มาฟังน้องปามี่ได้พูดถึงความฝันแรงบันดาลใจที่อยากจะแบ่งปันให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้ร่วมกันทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมค่ะ
ความฝันของน้องปามี่อยากจะทำอะไรอีก แล้วก็อยากจะโตขึ้น อยากจะทำหน้าที่ อยากจะทำอาชีพอะไร เมื่อเราเรียนจบไปแล้ว
ค่ะก็ในอนาคตนะคะหนูอยากมีอาชีพอยากทำอาชีพเป็น ศิลปินนักแสดงค่ะก็อยากทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีและอยากมี
อืม
ความสามารถเยอะๆแล้วก็อยากมีอาชีพที่มั่นคงสามารถดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลครอบครัวได้ค่ะ แล้วก็อยากทำให้ครอบครัวภูมิใจในตัวหนูค่ะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญค่ะคืออยากทำให้หนูแบบได้มีความรู้แล้วสามารถนำไปต่อยอดนำไปสอนน้องๆรุ่นหลังได้ค่ะ
ตอนนี้ ใกล้จะจบม.6 แล้ว แผนการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาเนี่ยจะไปต่อที่ไหนยังไงคะ
ค่ะก็อยากเรียนคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะสาขาศิลปะการแสดงค่ะ
ที่
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
ตอนนี้คืออยู่ในขั้นตอนไหนคะ หรือว่าได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้ว
ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วค่ะรอเรียนเลย
โอ้โฮ รอเรียนเลยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นทางที่น้องปามี่ถนัดอยู่แล้วด้วย นะคะก็จะได้เอาไปต่อยอดในเรื่องของการจัดการแสดงหรือว่าเป็นนักแสดงหรือว่าต่อยอดในเรื่องของการสื่อสารทางด้านศิลปะต่อไปน้องปามี่อยากจะแบ่งปันแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่รุ่นราวคราวเดียวกันหรือว่ารุ่นพี่รุ่นน้องก็แล้วแต่ในการแบ่งเวลามาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมอาจจะเป็นอาสากู้ภัยแบบน้องปามี่ก็ได้เป็นคนที่ กล้าที่จะแต่งหน้าให้กับร่างไร้วิญญาณเหมือนน้องปามี่หรือกิจกรรมอื่นๆก็ได้แบ่งปันแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นด้วยค่ะ
คือหนูคิดว่าทุกคนหนูเชื่อว่าค่ะว่าทุกคนมีความฝันค่ะแต่ว่าความฝันจะสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จเนี่ยอยู่ที่ว่าทุกคนน่ะจะลงมือทำหรือเปล่าค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคน ทำให้มันก้าวผ่านอุปสรรคแล้วก็ให้มันสำเร็จไปให้ได้ค่ะหนูเชื่อว่าตัวหนูทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ค่ะ
การที่เราตั้งมั่น การที่เรามุ่งมั่นแล้วก็ตั้งเป้าหมายในชีวิตแล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีทั้งในส่วนที่การดูแลตัวเองดูแลครอบครัวเราใช่ไหมคะ กับอย่างอีกมุมนึงอย่างน้องปามี่และอีกหลายๆคนในสังคมเนี่ยที่ยังแบ่งเวลาไปช่วยคนอื่นด้วยไปช่วยทำกิจกรรมที่มันเป็นสาธารณประโยชน์ด้วยเนี่ยหรือว่าจิตอาสาด้วยเนี่ย มันดีกับชีวิตยังไง
สำหรับหนูหนูคิดว่ามันดีมากๆเลยค่ะที่เราได้ทำในหน้าที่ในตรงนี้ค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นเราจะเป็นคนเล็กๆเพียงคนหนึ่งในการทำจิตอาสาตรงนี้แต่ว่าหนูมีความรู้สึกว่ามันเหมือนได้สร้างบุญได้ช่วยเหลือคนในอีกหลายๆคนที่เขาแบบ ในอนาคตข้างหน้าค่ะ
ค่ะมีความสุขอิ่มเอมใจทุกครั้งที่ได้ช่วยคนอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะน้องปามี่น่ารักมากๆแล้วก็พี่หนิงขอแสดงความชื่นชมอีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเยาวชนที่เป็นตัวอย่างในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทนแล้วก็ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็กล้าหาญด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะน้องปามี่ค่ะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ฝันทุกๆอย่างเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการของคนไทยรายการที่ห่วงใยคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ